สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ ท่านใดที่กำลังตามหา Mitsubishi Triton นะคะ ตัวเตี้ยปี ศูนย์เจ็ด นะคะ วันนี้เรามีมาให้ชมกันแล้วนะคะ เป็นรุ่นพิเศษค่ะ มีโป่งล้อเบาะโรงงานให้เหมือนตัวสูงนะคะ รถเจ้าของเดียวค่ะ เป็นรถบ้านนะคะ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลรักษาเป็นอย่างดีค่ะ พาเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ เช็คระยะเข้าศูนย์ดูแล service ที่ศูนย์ตลอดเลยทีเดียวค่ะ สวยทั้งภายนอกภายในนะคะ สีสันฉ่ำๆเงางามค่ะ ช่วงล่างดีนะคะ แน่นๆหนึบๆนะคะ ทรงสวยยอดนิยมค่ะ พร้อมซิ่งวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้เลยทีเดียวนะคะ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี จี แอล เอ็กซ์ ปี ศูนย์เจ็ด ตัวเตี้ยนะคะ สภาพแบบเดิมๆค่ะ น็อตไม่เคยขยับนะคะ สวยตามนี้เลย ช่วงล่างดี แอร์เย็นค่ะ ไม่เคยชนนะคะ คู่มือ book service อยู่ครบ มีกุญแจอยู่ให้ครบนะคะ เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะคะ รถเกียร์ธรรมดานะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้ปกติสภาพสมบูรณ์มากๆ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ รถอยู่ในตัวเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ คันนี้ Mitsubishi Triton ปี ศูนย์เจ็ด นะคะ สนใจติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติม เน้นติดต่อกับเจ้าของรถโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ค่ะ นัดหมายเข้าไปชมตัวจริง หรือว่าต้องการคุยรายละเอียดเจรจาต่อรองกันยังไงนะคะ คุยกันได้โดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ